สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม นะครับเราเดินทางมาที่ หมู่ที่สามนะครับตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งนะครับวันนี้ โครงการพระแสงปันสุขนะฮะมอบทุนการศึกษา และก็ชุดเด็กนักเรียนนะฮะจากอำเภอพระแสงโดยนายอำเภอพระแสงนายสุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์กันนะครับพร้อมไปด้วย คณะกรรมการโรงเรียน แล้วก็ผู้ใหญ่กำนันพร้อมไปด้วย ทีม คุณครูโรงเรียนกันด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยว ผมจะนำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ภายในโรงเรียนกันนะครับเชิญครับ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวัน ที่ทางอำเภอนะครับได้ ร่วมกันในการจะมาดูแลความทุกข์สุขของน้องๆนะครับภายใต้โครงการ พระแสงปันสุขนะครับกิจกรรมมอบชุดนักเรียนให้น้องซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เรา ต้องการนะหลักๆคือต้องการแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆนะเพราะงานตัวเองก็ เมื่อก่อนมาอยู่อำเภอเชียรใหญ่นะครับ ก็ ฐานะพ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนานะครับก็ได้เห็นสภาพนะครับน้องๆที่พ่อแม่ผู้ปกครองขาดแคลนทุนทรัพย์ ครับแม้แต่กางเกงเสื้อผ้าก็ยัง โดนปะ มีพี่สาวปะกางเกงให้นุ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาปะด้วย ผ้าสีแดงนะครับไปโรงเรียนก็อายเพื่อนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวนายอำเภอเองที่ที่ได้สัมผัสมาแล้วก็ มองเห็นความสำคัญของการศึกษานะที่อยากให้น้องๆเนี่ย ได้มีความเสมอภาคทางการศึกษานะครับแล้วก็ เป็นการลด ค่าใช้จ่ายของท่านผู้ปกครองนักเรียนด้วย นะครับในช่วงที่ ภาวะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพลนะคะ เป็นผู้สื่อข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ค่ะ เดี๋ยวตามดิฉันไปชมพร้อมๆกันค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ได้มา
ท่านผอวันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับโครงการปันสุขให้กับเด็กๆอะคะ
มอบ ชุดนักเรียน อุปกรณ์กีฬาตลอดจนถุงยังชีพให้กับนักเรียนผู้ปกครอง
ค่ะมีความรู้สึกว่า ทางโรงเรียนนะคะคณะครู
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับ
แล้วก็ผู้ปกครอง ของ โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งก็มีความสุข
ที่ได้ ช่วย นะครับผู้ปกครองแล้วก็เป็นการ
ร่วมกับกิจกรรมโครงการของท่านนายอำเภอและก็
ตัดผม
ทางหัวหน้าส่วนราชการทุกฝ่ายนะคะที่จัดให้พวกเรา
นะครับให้แบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองนะครับ ถึงแม้ว่า
ขอขอบคุณมากค่ะตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ
จะมา ได้ตัดให้หนึ่งครั้งนะครับแต่ความรู้สึกนะครับที่อยู่ในใจผู้ปกครองนักเรียนผมว่า
สมควรที่จะ ให้ความรักความเอ็นดูกับนักเรียนนักเรียนก็ปลาบปลื้มยินดีแล้วก็ตื่นเต้น
ไปนะครับตรงนี้นะครับต้องขอบคุณท่านมาก
กับกิจกรรมของทางอำเภอพระแสงค่ะ
การที่ว่าได้เลือกนะครับโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์นะครับหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งนะครับตรง
นำโดยท่านนายอำเภอ ที่มอบให้นะคะกับปลัดอำเภอนะคะ
เมืองและ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งค่ะตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ ของน้องๆนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะ
เป็นโครงการดีๆที่เกิดขึ้นภายใต้การนำของท่านนายอำเภอพระแสงท่านสุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์ค่ะ
วันนี้นะคะ ทางอำเภอพระแสง นะคะ ก็ร่วมกับผู้ปกครองท้องที่นะคะ
ชื่อโครงการว่ามอบชุดนักเรียนให้น้องและตัดผมให้น้อง
ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการนะคะจัดโครงการดีๆก็คือ
ซึ่ง วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้ก็จะเป็นการลด
โครงการพระแสงปันสุข
ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะ
นะคะ
ไม่ว่าการซื้อชุดนักเรียนให้น้องในช่วงเปิดเทอมนะคะ
พระแสงปันสุขนี้จะมีสองกิจกรรม นะคะ
หรือว่า
ปันสุขที่ไหน
เอ่อเสียค่าใช้จ่ายในการตัดผมให้น้องวันนี้ค่ะเราดีใจนะคะที่มา
มาปันสุขให้กับนักเรียน ในโรงเรียน นะคะ นอกจากนักเรียนในโรงเรียนจะมี
ที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะภายใต้แกนนำของท่านนายอำเภอและท่านหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้ง
สุขเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็คือผู้ปกครองของนักเรียน
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสินเจริญด้วยค่ะ
นะคะก็จะได้รับ นี้โรงเรียนของเรา
ขอสวัสดีนะคะ วันนี้นำทุกท่านนะคะเข้าสู่โครงการนะคะพระแสงปันสุขนะคะ
นะคะ มี เขตรับผิดชอบ หมู่สามกับหมู่เก้านะคะของตำบลสินเจริญนะคะ
ซึ่งเป็นโครงการที่ทางอำเภอพระแสงนะคะ
ซึ่งนักเรียนหมู่สามและก็หมู่เก้ามาใช้บริการของโรงเรียนแล้วก็ยังมี
ได้ โดยนำโดยท่านนายอำเภอท่านสุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์นะคะ ได้จัดโครงการพระแสงปันสุขนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
นักเรียนจากพื้นที่ต่างๆทางรั้วเรียนด้วยแล้วก็มี
ขับเคลื่อนโดยการมอบชุดนักเรียนนะคะให้แก่นักเรียนในพื้นที่
นักเรียนจากต่างประเทศก็คือพม่าเก้า คนนะคะ
นะคะอำเภอพระแสงนะคะมีการ
ก็คือตอนนี้กลายเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะ
มอบถุงยังชีพนะคะให้แก่ผู้ปกครองให้แก่นักเรียนนะคะ
ก็คือชาติพม่าด้วย
มีการตัดผมฟรีนะคะ
นะคะ แล้วก็ยังมี
ให้แก่นักเรียนในพื้นที่นะคะ
ชาติผสมต่างๆจีนมั่งลาวมั่งนะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะ ที่เรามาในวันนี้จะเป็นโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้พระราชประสงค์หนึ่งนะคะ
นะคะเข้ามาอยู่ในโรงเรียนของเรา อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก
หมู่ที่สามตำบลสินเจริญก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคณะครูนะคะ
คน ที่โรง เจริญนะคะให้ช่วยดูแล
และ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะคะเป็นอย่างดีซึ่งการขับเคลื่อนโครงการในครั้งนี้ในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
และก็พัฒนา นะคะ ชุมชนของเราด้วยนะคะเพราะว่ายัง
ก็กราบขอบพระคุณ
ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้
ผู้นำพื้นที่ทุกๆท่านขอบคุณค่ะ
ซึ่งจะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันยืนอยู่กับท่านกำนันธวัชชัยเกลี้ยงกลมนะคะเป็นกำนันตำบลสินเจริญนะคะวันนี้ท่านมาในโครงการพระแสงปันสุขนะคะอยากถามความรู้สึกของท่านว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการนี้ค่ะ
ครับกับผมนายธวัชชัยเกลี้ยงกลมกำนันตำบลสินเจริญนะครับ รู้สึก ดีใจนะครับที่มีโครงการพระแสงปันสุขนะครับภายใต้การดำเนินโครงการของท่าน สุพัชรพงศ์วรประดิษฐ์ท่านนายอำเภอพระแสงร่วมกับปลัดทุก ทุกทุกทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ เป็นโครงการที่ว่าทำให้พี่น้อง ประชาชนในพื้นที่ได้รู้สึกถึงการช่วยเหลือตลอดจนเด็กนักเรียนโรงเรียนหลายๆโรงเรียนที่ท่าน นายอำเภอได้ร่วมกับหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับได้ทำโครงการพระแสงปันสุขนี้ขึ้นมานะครับ ก็ได้เข้าถึงนักเรียนนะครับได้รู้ว่าความเป็นอยู่แต่ละโรงเรียนแต่ละพื้นที่อยู่อย่างไรนะครับโครงการนี้นะครับ เพราะ ตั้งแต่ที่ว่าท่านนายอำเภอมานะครับก็ท่านก็ได้ทำทำโครงการนี้นะครับโดยที่ท่าน เดินทางนะครับออกพื้นที่ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับท่านที่ว่าเป็นคนที่ว่าเข้าถึงประชาชนนะครับแล้วก็ ทำให้ประชาชนนะครับรู้สึกถึงความ ผูกพันหรือว่าความที่ว่าหน่วยงานนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับได้เข้าถึงนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอและก็หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่ให้สร้างโครงการนี้ขึ้นมาครับขอบคุณมากครับ
กับผม นายกเสถียรอุปสรรคนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสินเจริญครับ ครับก็ในโครงการปันสุขของท่านนายอำเภอพระแสงนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ ให้กับ ชุมชนและก็ลงพื้นที่ท่านเป็นคนน่ารักมากนะครับ มีอัธยาศัยดีและก็ พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับชุมชนมาตลอดนะครับ ก็ ซึ่งโครงการนี้ก็ถือว่าหนึ่งใน โครงการของท่านที่ ดีมากๆเลยครับครับก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันยืนอยู่กับ
ใน พื้นที่
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะคะ
ก็จะ อย่างน้อยก็มาจุดประกาย
วันนี้คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุจัญญาจันสุขศรีค่ะ
ให้ กับ
วันนี้คุณพี่ได้มารับทุนใช่ไหมคะ
พื้นที่ ที่
ค่ะ
เราร่วมกันอยู่นะครับ
มี
และก็เป็นสิ่งที่
<clears throat> มีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่นายท่านนายอำเภอ
รู้สึกว่า
น่าภาคภูมิใจนะครับว่าในส่วน
ได้มามามอบทุนตรงนี้ให้นะคะ
รู้สึกว่าดีใจและตื่นเต้นค่ะ
ราชการ
กับนักเรียนด้วยค่ะ
ที่ระดับอำเภอนะครับ ยังให้ความสำคัญและก็ลงพื้นที่โดยเฉพาะ
บอกว่า ไม่เคยได้รับอันนี้มาก่อนแล้วก็ดีใจมากค่ะ
ท่านอำเภอเองนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโยต่อหน้านะครับ
ดีใจกับ
ถ้า
หลานคนหนึ่งที่พ่อแม่เขาไม่อยู่
พื้นที่ตรงไหนนะครับท่านก็ไปตลอด
แล้วก็
และก็
เป็นผู้ปกครองตัวเอง
พยายามติดตามในเรื่องที่
ไม่รู้ว่า ตื่นเต้นดีใจนะ
เป็นปัญหาและก็
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus